ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง จงสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเอ็นดูใคร และใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตาม อมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม ชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่น ในความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริง ความจริงประเสริฐสี่ประการ อะไรเล่า สี่ประการคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุ เกิดแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้